น้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ เรื่องค่าใช้จ่ายของนุมนน่ะน้าจัดการให้ทุกอย่างนะ แถมยังมีค่าทำขวัญให้อีกด้วย
เอองั้นต้องขอขอบคุณนะสำหรับเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ แต่ผมว่าเรื่องทำขวัญเนี่ยคงไม่ต้องหรอกเพราะว่ายายมนเนี่ยแกก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีอะไรแตกหักเลยนะครับ ผมดีใจแล้วก็ขอให้น้านี่ดูแลเรื่องของการฝึกงานจะดีกว่าเพราะผมเป็นห่วงเรื่องหัวหน้างานมากกว่าครับ
ไม่ต้องห่วงจ้ะ น้าจะดูแลให้ ส่วนเรื่องหัวหน้างานน่ะ ไม่มีน้ำยาหรอกจ้ะ รายเนี้ยอกหักตลอด
นี่ยายมน เดี๋ยวพี่ขนของทั้งหมดกลับไปก่อนก็แล้วกัน แกมีอะไรแกโทรมาฮะโอ้นี่เสียเวลาฮะก็จะมา
พี่นุอะแขกหัวตลอดเลยนะ
ไปละกลับละสวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
เป็นไงแม่ อืม อืม ดวงมาศแต่งงานกับพี่นุ อืม เป็นไปได้ยังไงวะ
ได้หรือไม่ได้มันก็เกิดขึ้นแล้วล่ะ ไอ้เรื่องเฉียบขาดฉับไวเนี่ยนะ ลูกดวงเขาก็เหมือนผมอะ แต่งเป็นแต่ง ไม่มีรีรอ ว่าแต่ว่าเธอไม่ได้รักลูกสาวฉันเหรอนุกูล
เอ่อ
เออรักสิคะท่าน แม้หลับก็ละเมอตื่นก็เพ้อเฝ้าฝันหาแต่หนูดวงมาศเท่านั้นละค่ะ
งั้นก็ดีละ ไปลูกดวงคนดีของพ่อลูกปะ พาแฟนลูกไปดูเรือนหอสิลูกไป
โอ้
เรือนเรือนหอเลยฮะ
โอ้ยท่าน แต่งปุ๊บก็ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้เลยเหรอคะท่าน แม้ก็เข้าใจนะคะ พ่อลูกจะให้พรากจากกันทันทีมันก็ยังไงอยู่นะคะ <laughs> ไปสิเจ้ากูลตามหนูดวงไปดูเรือนหอเร็ว
โอ้โหป้า
มาสิคะ มาสิคะดวง
ว้าว
ไปไป
จะพาค่ะ
จะอายอะไรเป็นผู้ชายไป
มานี่สิคะดวงจะพาไปค่ะ ทางนี้ไงคะดวงพาไปนะคะ ที่ดวงบอกดวงก็พอใจแล้ว ขืนคุณไม่ทำตามนะ งานป้าคุณน่ะพังแน่
น้อยใจนะ
แหมนี่ <coughs> จนบัดนี้แล้วอ่ะ สันยังไม่ยอมถอนใจจากเจนอีกหรอ
ไม่รู้แหละ ถ้าพี่นิกไม่ยอมแต่งงานกับเจนจริงๆอ่ะ สันจะไปพูดจากับพี่นิก เขาไม่แต่ง ฉันขอแต่งเอง
นี่ไม่ได้นะสันห้ามทำอย่างนั้นเด็ดขาดเลยนะ
ทำไมอะเจน นี่สันไม่เข้าใจเจนเลยนะ เจนจะใช้วิธีวิ่งไปสังเวยเขาแบบนี้ตลอดไปเหรอ
สตาร์ทเครื่องครับ ครับโอเคครับ
แต่งก็อย่าแต่ง เจนก็ไม่อยากแต่งเหมือนกัน เอ๊ะ ทำไมต้องใส่กลอนข้างในด้วยอ่ะ กลัวเจนจะวิ่งมาขอร้องให้แต่งงานซะละมั้ง
เจน เจน
คนบ้า
เกิดอะไรขึ้นครับเจน
นี่คุณคุณยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ
อ๋อนี่คุณขึ้นไปที่ห้องนอนผมแล้วก็ไปเจอคุณนีรนาถใช่ไหมครับเนี่ย คือเรื่องมันอย่างนี้ครับ ช่างเครื่องที่กำลังซ่อมรถคุณนีรนาถอยู่ถือกระป๋องน้ำมันเครื่องที่เพิ่งถ่ายออกมาจากรถของคุณนีรนาถแล้วไอ้เด็กที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งพรวดพราดเข้ามาชนเปรี้ยงก็ให้ น้ำมันเครื่องมันก็เลยสาดท่วมตัวคุณนีรนาถไปหมดเลย แล้วบังเอิญคุณนีรนาถเนี่ยก็ติดเสื้อผ้ามาด้วยในรถแกก็เลยขออนุญาตผมว่าให้แกขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าข้างบนก็แค่นั้นเองอะครับ
ฉันไม่เชื่อ คุณอยู่ในห้องนอนของเธอตลอดเวลา
ผมผมอยู่กับช่างตลอดเวลาเลยครับไม่เชื่อคุณไปถามช่างดูดิคุณนีรนาถนะขึ้นไปข้างบนคนเดียว แต่คุณดูเสื้อผ้าผมดิ เปิดน้ำมันเครื่องไปหมดแล้วทั้งตัวเนี่ยเห็นป่ะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นคุณวิ่งผ่านมาผมเห็นผมก็เลยวิ่งตามคุณมานี่ไงครับ
ฉันไม่เชื่อ
มามามาถ้าไม่ช่างช่างเลยมา
นี่คุณ ถ้าคุณยุ่งกับฉันฉันร้องไฟไหม้จริงๆด้วย
มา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  มาเลยครับ มานี่มา มาเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูเจน ขอบคุณมากนะคะ คุณนิธิที่เอื้อเฟื้อให้ยืมห้องอาบน้ำ อ้าว เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย แล้วเมื่อกี้ทำไมรีบวิ่งกลับออกไปซะล่ะคะ
คุณนีรนาถครับ รถของคุณซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ผมก็กะว่าจะอาบน้ำเหมือนกันนะ อาบน้ำด้วยกันนะเจน มา
ไม่
มาหน้าผมถอดเสื้อผ้าให้มา
ไม่
นีนาฏไม่อยู่ขัดความสุขของคุณนิธิกับหนูเจนดีกว่านะคะ นีนาฏขอตัวค่ะ
มาหน้าอาบน้ำด้วยกันมา เห็นไหม ผมไม่อยากแต่งงานก็เพราะอย่างเงี้ย ทั้งที่ผมไม่ผิด แต่ผมก็ถูกโกรธ ผมเบื่อที่จะต้องมาตามง้อตลอดเวลา
ก็ใช่สิเพราะว่าการแต่งงานมันทำให้คุณหิ้วใครต่อใครขึ้นมาบนนี้ได้ไม่สะดวกใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเจน เพราะผมเบื่อ เบื่อที่จะต้องวิ่งตามอธิบายแล้วก็แล้วก็งอนง้อคนที่เป็นภรรยาของผมทุกครั้งที่เพื่อนผมเขาอาจจะแค่แบบแวะมาเยี่ยมเยียนหรือว่าแวะมาขอความช่วยเหลือ
ก็คุณนิรนาถแต่เขาไม่ใช่เพื่อนฝูงคนธรรมดานี่
เจน มันอยู่ที่ใจครับ ถ้าใจของเราไม่ได้คิดอะไรกับเขาอ่ะเขาก็เป็นแค่เพื่อน
นี่ตกลงก็เลยพูดกันไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอะค่ะแต่เจน คิดว่าจะไม่พูดเรื่องแต่งงานกับเขาอีกแล้ว
แต่เจนควรจะพูด ฉันไม่ห่วงเจนนะ
สัน นั่งก่อนลูกนั่งก่อน
ฉันจะโทรหาพี่นิกให้พี่นิกมาที่นี่มาพูดกันตรงหน้านี่
ไม่ได้นะสัน สันอย่าหาเรื่องนะ ที่เจนที่เจนรีพูดกับเขาเนี่ยก็เป็นเพราะเจนต้องการทดสอบอะไรบางอย่างแล้วเจนก็รู้แล้วว่าเขาคิดยังไง เจนเองก็ไม่อยากแต่งงาน เราก็เลย ไปกันได้
นี่ตกลงเจนจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยต่างให้เกียรติกันแล้วก็เชื่อถือกันเจนก็ยังคงจะอยู่กับเขา อันที่จริงแล้วการแต่งงานก็เหมือนภาพลวงตา มันอยู่ที่ จิตใจที่ผูกพันกันของคนสองคนมากกว่าที่ยึดเหนี่ยวเราไว้
เจนแต่แม่กลับคิดว่าไอ้การแต่งงานเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาให้เกียรติฝ่ายหญิงนะ ไม่ใช่ว่านึกอยากจะมีอะไรด้วยก็ลากตัวมาเหมือนมนุษย์สมัยโบราณที่อาศัยอยู่ตามถ้ำนะลูก
ใช่แล้วก็เหมือนผู้หญิงขายตัวด้วย
สัน ทำไมสันพูดกับเจนแบบนี้อ่ะ สันขอโทษเจนเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
งั้นสันกลับออกไปเลยไสหัวออกไปสิ
เจน ที่สันพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าสันรักเจนนะ ไม่เอานะ สัน ขอโทษเจนซะนะลูกนะ แม่รู้ว่าที่เจนมีอะไรกับคุณนิธิน่ะ ก็เพราะว่าเจนต้องการความรักแล้วก็ความสุขเท่านั้นไม่ใช่ต้องการเงินนะสัน
สันขอโทษ
อ่ะคุณนิธิดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจนไม่ได้ต้องการให้คุณนิธิ ทำในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ เพราะ เจนก็ไม่ได้ถือว่า เรื่องพิธีพวกนั้นเนี่ย มัน มันอยู่เหนือความรัก แต่ แต่ที่เจนข้องใจ คือว่า คุณ คุณกลัว หรือว่าคุณ คุณรักเจนไม่มากพอกันแน่
เจนครับ ผมรักเจนมากจริงๆ รักมากที่สุดเลย แค่นี้พอใจหรือยังครับ
แค่ใจเราสองใจ
สองสี่แปด ในขณะที่บริษัทโฆษณาอื่นๆถูกพิษเศรษฐกิจบีบจนหน้าเขียวแต่ คันชิตแอดซึ่งบริหารงานโดยสุดหล่อคันชิต <laughs> กลับได้งานโฆษณาสิบชิ้น <laughs> งบประมาณเลื้อยอยู่ในราวแปดสิบล้านบาท <laughs> ทุเรียนหล่นใส่จริงๆจ้ะ <laughs> ตาเธอบ้าง สองสี่แปด
ฉันอยากจะบอกเหลือเกินนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นผลงานของเจ้านุกูลหลานรักของเรา และฉันแสนจะมีความสุขใจโล่งอกที่สุดเลยนอกจากเราจะรวยมหาศาลแล้วเนี่ยนะหลานชายสุดที่รักของฉันยังรอดพ้นจากการเป็นเอดส์อีก <laughs> แต่ผัวฉันนั้นมันแน่นะ เพราะว่ามันแรดเหลือเกิน
ท่านผู้อำนวยการกับท่านประธานหัวเราะเหรอคะพี่สวนี แบบนี้นะคะแสดงว่าท่านผู้อำนวยการนะคะกับท่านประธานนะคะจะต้องพิจารณาเพิ่มเงินโบนัสให้กับพวกเราแน่นอนเลยค่ะพี่ชัวร์
เพิ่มเงินโบนัสให้พนักงานโอ้ท่านผู้อำนวยการ คงร้องไห้และไม่หัวเราะแบบนี้หรอกคุณจักร
ใช่ใช่ใช่
งั้นท่านทั้งสองหัวเราะเรื่องอะไรกันล่ะอุ๊ยต้องแอบไปฟังใหม่แล้วล่ะนะ
โอ้ยน่าจะเอาออกได้แล้วนะเนี่ย
อย่าคิดนะ ว่าคนอย่างดวงน่ะจะสิ้นจนหนทาง ผู้ชายที่หลงรักดวง คลั่งถึงแต่ดวงน่ะยังมีอยู่อีกมากมาย แล้วผู้ชายคนนี้ก็เป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลก ที่ได้ครอบครองเพชรน้ำงามที่ชื่อดวงมาศ <laughs> ดวงมาศดวงมาศที่มีทั้งเงินอำนาจ ชาติตระกูล ความรู้ และที่สำคัญคือความสวย ผู้ชายคนนี้ทั้งโชคดีแล้วก็ฉลาดเลยนะ ไม่โง่งมงาย เป็นวัวเป็นควายเหมือนผู้ชายบางคน เสียดายละสิ หัวอกหัวใจสันน่ะกำลังจะระเบิดด้วยความผิดหวังใช่ไหม
สาว สันขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ไม่จริงหรอก สันน่ะโกหก น้ำตาสันนะกำลังตกในซิกซิกซิกอยู่เนี่ยเพราะความเสียดายดวง ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
ฮะ แจกการ์ดแล้วเหรอสัน
ใช่ ชัดเลยเจนยายคุณดวงมาตัดสินใจแต่งงานเพราะต้องการเอาชนะฉันน่ะ นี่เขาไม่ได้คิดอะไรเลยหรือไงอ่ะเขาไม่รู้เลยหรือไงว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในชีวิตของลูกผู้หญิงอ่ะ
โอ้ นี่เจนไม่แปลกใจนะที่ดวงเนี่ยตัดสินใจแบบนี้ แต่ที่เจนแปลกใจและมหัศจรรย์ใจมากเลยเนี่ยก็คือคุณนุกูลนะดิที่ ยอมสละโสดแต่งงานน่ะ ไม่อยากเชื่อเลย แล้วนี่ทั้งคู่เนี่ยนะเขาก็ต่างไม่มีฐานเรื่องความรักมารองรับเลยอ่ะ คุณนุกูลถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยไม่มีวันยอมลงให้ยายดวงเด็ดขาดเลยอ่ะ แล้วยายดวงเองเนี่ยก็ถูกพ่อแม่ตามใจมาตั้งแต่เด็กเห็นทุกคนเป็นเบ้หมดเลยอ่ะ ถ้าคู่นี้แต่งงานกันเนี่ยต้องฆ่ากันตายกันไปข้างหนึ่งแน่เลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างจะจ้องจะกดหัวกันและกันอยู่แบบเนี้ยโอ้ยตายแน่ตายไม่อยากจะคิดเลยโอ้ย
ยายดวงจะแต่งงานจริงๆเหรอเจน
อืม
ไม่จริงอ่ะน้าเจ๋วอย่ามาล้อปุ่นเล่นอย่างนี้นะ
โอ้ยเจ๊อยากจะตาย เรื่องจริงนะคะ ตอนนี้คุณนุกูลกำลังแจกการ์ดอยู่ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
ไปดู
โอ้จะบ้าตาย
เฮ้ยนี่มัน
ผัวฉันนะ
นะ
<laughs> โซ่ตรวนคล้องใจเหรอครับ
โซ่ทองไม่จะมาพูดปากดูสิโอ้ น้องน้องน้องเจนจ๋า เออน้องเจนอย่าน้อยใจนะจ๊ะ ผมจำใจจำยอมครับความรักของผมทั้งหมดเนี่ยผมยกให้กับน้องเจนไปตั้งนานแล้วนะครับ อ่ะพี่พี่สายครับ
อ่าฮ่าอย่างนี้คืออุบัติเหตุแห่งชีวิตรักใช่ไหมครับคุณนุกูล
ปาก
โอ้อะไรกันคะคุณนุกูล
พูดมา ครับ
นี่คุณนึกยังไงขึ้นมาคะเนี่ย ใช่เพราะผู้หญิงคนนี้ร่ำรวยมีอิทธิพลก็เลยโชคร้ายได้คุณเป็นสามีใช่ไหมนุกูล
จะพูด
แหมพี่สาวโชคดีต่างหากเหรอคะ
เออ เอาไปไปไปบัตร
แต่ปุ่นว่าโชคเลือดมากกว่านะคะ
เออ การ์ดการ์ดการ์ดโอ้ยจุดพูดเสียงดังการ์ดการ์ดไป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  เออ อ๋อสำหรับหนูปางกับหนูเจนนะคะ
ทำไมคะไม่อยากให้ปานกับเจนไปงานเหรอคะคุณนุกูล
อุ้ยไม่ได้หรอกจ้ะคือมีคำสั่งพิเศษมาว่า
ใช่ ฉันจะเป็นคนมาแจกการ์ดให้เธอสองคนด้วยมือของฉันเอง
เอออย่าอย่าน้อยใจ
แต่งงานกับคุณนุกูล
ไอ้ผู้ชายหน้าโง่ที่ชื่อสัญญาให้พอใจนะส่วนฉันน่ะฉันอยากจะให้หล่อนรู้ว่าในโลกนี้ยังมีผู้ชายที่เขาไม่ได้แยแสหล่อนเลยแม้แต่นิดเดียวอยู่ด้วย ก็คือผู้ชายคนนี้คือคุณนุกูลของฉันคนนี้ นี่หัวเราะอะไรคะยายปาน
เปล่าค่ะเปล่า
นี่เธอหัวเราะอะไรของเธอนักหนา
เปล่าค่ะเปล่า
แล้วยายเจนนี่หล่อนไม่ได้ดีใจเลยเหรอที่ฉันเปิดโอกาสหล่อนให้หล่อนกับสัญญาสะดวกสบายขนาดนี้ต่อไปนี้สัญญาเป็นของหล่อนแล้วนะฉันไม่เอาแล้วจะบอกให้ นี่คุณต้องไปสืบมาให้ฉันให้ได้เลยนะว่ายีปานมันหัวเราะอะไรฉันนักหนา คุณต้องเกี่ยวพันกับคุณแน่ๆเลย นี่ลูกกูด ดวงถามอะไรอ่ะให้ตอบสิอย่ายืนเซ่อแบบนี้ เอ๊ะ ดวงถามอะไรอ่ะต้องตอบคำถามดวงเข้าใจไหมไม่ใช่มายืนยักไหล่แบบนี้ เข้าใจไหม
เวลานอก เออหนูเจนจ๋า เอออย่าน้อยใจนะจ๊ะจริงแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก <laughs> เออคุณ หลงบ้าง อย่าน้อยใจนะจ๊ะ
โอ้ยนี่คุณนิธิ นี่มันห้องรับแขกบริษัทนะคะ
เมื่อวานเนี้ย ทำไมคุณไม่ไปหาผมล่ะครับ ผมโทรไปตั้งหลายครั้งนะ คุณก็ไม่ยอมรับสาย
อืม
คุณรู้หรือเปล่าว่า ผมคิดถึงคุณแทบตาย
ก็เจนเคลียร์งบที่แคนาดาดึกอะค่ะ พอกลับถึงบ้านนะสลบเหมือดเลย แม่ก็เลยบอกว่าเจนไม่รับสายอะ <laughs> แม่คงแกล้งอะค่ะ เอออยากค่ะนิธิ
เจนครับ อย่าโกรธผมนะครับ แล้วก็ได้โปรด อย่าทิ้งผมไป
ค่ะนิธิ
แค่ใจเราสองใจ
จะบอกให้ก็ได้นะคะพี่ดวงที่ยายเจนนะคะเขาไม่ได้ดีใจที่พี่ดวงอ่ะเปิดทางสะดวกให้เรื่องในสัญญาเนี่ยนะคะเพราะอะไร ก็เพราะว่ายายเจนนะคะเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วก็มีมานานมากแล้วด้วยค่ะ
อะไรนะ
แล้วยายเจนนะคะเขาไม่เคยมีคนชื่อสัญญาอยู่ในสมองเลย
เธอโกหก
ไม่เชื่อก็ตามใจ